ธนาคาร UOB เปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่สำหรับการลงทุน เพื่อให้ลูกค้าสามารถซื้อขายกองทุน จากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมชั้นนำผ่านแอปพลิเคชัน Streaming Fund Plus ได้สะดวกยิ่งขึ้น ลูกค้าธนาคาร UOB สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Streaming Fund Plus ได้ที่ App Store หรือ Google Play โดยมีขั้นตอนง่ายๆ ในการสมัครแอปพลิเคชัน Streaming Fund Plus ดังนี้ กดสมัครใช้บริการ เลือก Selling Agent เป็น UOB ใส่ข้อมูล ชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ และอีเมลของท่าน จากนั้นตั้ง Username และ Password แล้วกดส่งคำขอเพื่อเปิดบัญชี จากนั้นระบบจะขึ้นข้อความว่ายืนยันสำเร็จ ลำดับถัดไปให้ท่านทำการ Activate Account ของท่าน โดยสามารถโทรติดต่อ Call Center หมายเลข ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า หนึ่ง ห้า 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 และกดแปดได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ภายในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จากนั้นรอผลการอนุมัติประมาณ หนึ่ง วันทำการ หลังจาก Activate Account เรียบร้อยแล้ว ท่านจึงสามารถทำรายการผ่านแอปพลิเคชัน Streaming Fund Plus ได้ ขั้นตอนการใช้งานแอปพลิเคชันทำได้ง่ายๆ ดังนี้ ทำการล็อกอินแอปพลิเคชัน Streaming Fund Plus และใส่รหัส โอ ที พี ที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส จากนั้นให้ท่านทำการสร้าง PIN Code เพื่อใช้ในการยืนยันเวลาทำรายการซื้อขาย หรือสับเปลี่ยนกองทุน หลังจากล็อกอิน ท่านสามารถดูบัญชีกองทุนของท่านได้ โดยสามารถเลือกแต่ละบัญชีเพื่อดูรายละเอียดของกองทุน หากต้องการทราบรายละเอียดของกองทุน ท่านสามารถกดค้นหากองทุนจากแถบด้านล่าง เลือกกองทุนที่สนใจ จากนั้นหน้าจอจะปรากฏให้เห็นรายละเอียดกองทุนที่เลือก หากสนใจที่จะทำรายการกองทุนดังกล่าว สามารถกดซื้อจากแถบด้านล่าง หน้าจอจะแสดงรายละเอียดการซื้อขายกองทุน ท่านสามารถเลือกบัญชีที่จะทำรายการได้จากแถบด้านบน เลือกทำรายการ ซื้อ ขาย หรือสับเปลี่ยนกองทุน หากต้องการซื้อกองทุน กดเลือกกองทุนที่จะซื้อ และใส่จำนวนเงิน เงินจะถูกตัดผ่านบัญชีออมทรัพย์ที่ท่านให้ไว้กับธนาคาร ตั้งแต่ตอนสมัครแอปพลิเคชัน Streaming Fund Plus เมื่อใส่ข้อมูลครบถ้วนแล้ว กดยอมรับเงื่อนไข และกดยอมรับอีกครั้งด้านล่าง เพื่อไปหน้ายืนยัน กดยืนยันหน้าคำสั่งซื้อ หน้าจอจะขึ้นว่าทำรายการสำเร็จ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถทำรายการผ่านแอปพลิเคชัน Streaming Fund Plus ได้ทุกที่ทุกเวลา